สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเกลือปลาเนาะมาเบิ่งปลาว่ามันมีหน่อยมีหลายส่ำใดผู้บางคนก็ว่ามีปลาบ่เนาะเพิ่นมียายแก้วว่ามีหลายเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่ง ยายแก้วสิเกลือ
สาดไปใกล้ๆ
หลายพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเกลือซ่านพุ่นมัน มันต้องเกลือหลายๆซ่านที่ป่ามันหลายมันมันกินบ่ทันเนาะไปไปพุ่นมันนี่ ไปพุ่น ย่าง เกลือหลายๆซ่าน ป่ามันมันหลายเนาะมันต้องเกลือหลายๆหม่อง เขาเกลือหม่องเดียวบ่ได้พี่น้อง ปลามันหลาย มาพุ่นอะปลา นี่พี่น้องหลายบ่ เห็นบ่ นั่น หลายพี่น้อง
อ๋อป่ะแต่มีแต่ตัวใหญ่ๆตัวนี้
เดี๋ยวเราก็ไปอีก
แต่ว่าแปลกว่าปลาสิเนี่ยบ่กินเบ็ด <laughs> มันบ่อยากว่าจังได
ไปอีกด้านหนึ่งเนาะ
อ่ะอันนี้เป็นบ่อตกปลาไอรินเด้อพี่น้องเด้อนะครับเปิดตามปกตินะครับเปิดทุกมื้อเลย
จ้า จ้า จ้า
นะครับ สนใจอยากมาล่องเบ็ดล่องความหมานความแม่นกับมา
อืม อ่า
เมื่อวาน นักตกปลาพอลูกอ่อนมาลากขึ้นลากขึ้นมาสั่น
เออเพิ่นได้เด้พี่น้องมีแต่ปลานิ่นแม่บักโลขึ้นเนาะ
เพิ่นได้เมื่อวานเนี่ย ปลานิลมีแต่กิโลขึ้นพี่น้องนะครับหรือไผมันกันก็ได้นี่นี่นี่ได้ซุ่มปลาบึกกับปลาสวายนี่
จ้า สามเฮากับ บ้านที่เก่า
มันก็นำมากินคือเรา
มันก็นำมันกินเพราะว่ามันป่ามันหลายเฮาก็ต้องเกลือหลายๆหม่องเนาะ
นี่พี่น้อง แต่สะอ่อนเนาะแหดึกลงไปเอาขึ้นเมื่อไรได้แหนี่ได้ทิมพร้อมเลยได้นี่ พี่น้องเบิ่งแต่ละตัวโอ้ยตัวสามโลสี่โลขึ้น คันผู้ใดตกได้เจ็ดกิโลขึ้นไปนี่ มีรางวัลให้เลยนะครับ พาลุงซื้ออะไรมากินบ่ได้
บ่มาคือเก่าน่ะปลาปลาน้อย
คุณพี่น้องครับฟาดคุมเป็นงน
ส่วน ผู้ใดว่าบ่มีป่า ปลาไหลคือหยังนี่ <laughs> เซียน เซียนสิบเบ็ดบ่ต้องห่วงว่าบ่มีป่า ป่าเยอะแยะเนาะ
มือกล่องเอาที่เผลอ
มือ เออมือกล้องเอาที่เผลอมาได้ไหม
ใส่ที่เผลอเลย อย่าเผลอนะใส่นะ
อ่า มือกล้องนี่เล่นที่เผลอเลยเนาะพี่น้อง เหมือนธรรมดาได้มือกล้องก็ได้
โอ้อาหารมันอะไรเขาฟังบ่มัน
มือกล้องก็อยากแอะแซะเนาะ เดี๋ยว เอฟ ซี เห็นมันสิว่าว้ายยายแก้วคือเฒ่าแท้สิว่าเด้นะ ยายแก้วคือเฒ่าแท้นะ มันก็จำอายุแหละพี่น้องพี่น้องอายุยายแก้วก็ บ่แม่นเด็กน้อยเนาะห้าสิบ
ย่างห้าสิบสี่แล้ว
ย่างห้าสิบสี่แล้วพี่น้อง <laughs> นี่แหละตัวจริงเสียงจริงเนาะ
มือกล้องห้าสิบแปดย่างห้าสิบเก้า
มือกล้องเพิ่นห้าสิบแปด มือกล้องก็คือแฟนยายแก้วนี่แหละ แฟนยายแก้ว
ไอ้คิดสิเก็บเบิ่งหน้ามือกล้องไว้
กีบรถว่าเป็นหยัง
เฮ็ดประกันไว้หลายๆ
กินแล้วว่าเป็นหยังเว้าหยอกเว้ามวนกันต่ออายุเนาะ ตาม ต่ออายุพอได้หัวเนาะพอได้มวน กัน ดีเด้มีคนคนหักเนาะ ใครก็มีคนสร้างเนาะ มีคนหักหลายๆก็ดีเนาะยายแก้วก็ภูมิใจว่ามียังมีคนหักยายแก้วอยู่เนาะ
สี่นาทีเองบ่ตรงนี้
เฒ่าๆยังมีคนหักแต่เฮาก็ภูมิใจแล้วเนาะ
เหรอ
อืมใครกว่าอันคนสร้างนี่ได้ล่ะ
บ่แม่นพญายมือกล้องมีแต่คนขิว
<laughs> พ่อใหญ่คือกล้องคือแต่คนกิ่วเป็นหยังด่าเขาเจ้าพี่น้องเพิ่นมัก
ไปเว้ากวนเขาบ่
ด่าเขาเจ้ากวนเขาเจ้าจังซี่แหละ
อืม
เขามากีบเมียแนวบ่ได้เด้เพิ่น
ได้
ให้ด่าเขาเด้
ผู้เฒ่าได้เมียเด็กน้อยเนาะก็ธรรมดาละผู้เฒ่าได้เมียเด็กน้อย
ก็บ่น้อยล่ะคนผู้น้อยซื่อๆ
จักนาทีแล้วนี่ สี่นาที
คนผู้น้อยซื่อๆพี่น้องมันเลยคือเด็กน้อยที่กินกระเฒ่าละละนี่ล่ะเบิ่งเอาโลดเนี่ย เฒ่าบ่หนุ่มก็จำนี่ละ
เอามื้อนี้มาเน้นโซ่โตเด้อบ่ได้เน้นโซ่ ผลงานมื้อนี้เน้นโซ่โตอย่างเดียว
เอาแก เพิ่นว่าอยากเห็นตัวกิ่งเนาะนี่ละตัวกิ่งละนี่น้อยๆหนึงซ้ำเล็กน้อยเนี่ย
สูงร้อยสี่สิบห้า
จ้าสูงร้อยสี่สิบห้าน้ำหนักสี่สิบ
สี่สิบห้า
บ่สี่สิบสี่ จ้าน้ำหนักสี่สิบสี่ ตอนเป็นสาวน้ำหนักสี่สิบสองวันนี้เฒ่ามาแล้ว <laughs> สี่สิบสี่
ได้น้ำได้เนื้อขึ้นเป็นสี่สิบสี่
ขึ้น ขึ้นสี่ขึ้นสี่สิบสี่วันนี้ค่ะ
ลูกสอง
จ้าได้แต่ผู้ชายเนาะ ผู้หญิงบ่ได้
ว่าจะเอาผู้ยิ่งอยู่พี่น้อง ท่านบ่เนี่ย
<laughs> เฒ่าแล้วบ่ได้ดอกเบิดเบิดอายุแล้วพี่น้อง
ว่าจะเอาผู้ยิ่งเจ้าคนอยู่บ่มีลูกสาวเจ้าคนเลยท่านบ่
เบิดอายุเอาหลานล่ะ
พี่น้องซอยรุ่นเด้อซอยรุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
มีหลานอยู่หลานสาว
ทางงามคือพอวะ อ้าวเว้ยไล่ไปโดนแล้ว
เอาสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย